DogX66 ตราหัวสุนัขนี่นะครับ แล้วก็แผ่นพื้นอันนี้ที่ลอกออกมาแล้วก็รองเท้า apexbeat นะครับ กระป๋องนี้ก็ 71 บาทรวมส่งนะครับ ถ้าราคาปกติเนี่ยมันก็ 55 56 ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นลักษณะของกาวยางนะครับ outer sole ที่จะแปะเข้าไปนะครับ ก็ทากาว แล้วทาข้าง อันนี้ก็ทาที่รองเท้านะครับ ตามตำแหน่งที่เราเล็งไว้ แล้วก็ปล่อยไว้ให้แห้งหมาดๆนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีแล้วนะครับ แตะๆนี่กาวไม่ติดมือแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เอามาติดลงไปนะครับ ถ้าติดแล้วมันติดเลยนะครับ ก็ที่เล็งไว้ก็คือจากแถวบนเนี่ยลงมาเป็นแถวที่ 4 นะครับ ให้ขอบนี้มันพอดี ตัดสินใจแล้วเราก็กดลงไปเลยนะครับ apexbeat Swift ที่แปะตรงส่วน Point of Power ของ newton เข้าไปนะครับ เบื้องต้นนะครับ ลองดึงดูนี่ก็กาวนี้แน่นปึกมากเลยนะครับ ถ้าเกิด ดึงออกเนี่ยก็เรียกว่าพังเลยนะครับ กาวนี่แน่นหนานะครับ นี่ก็วิ่งไปเกือบๆ7 กิโลเมตรนะครับ